12 สิงหาคมนี้ รฟท.พร้อมเปิดเดินรถไฟทางคู่นครปฐมถึงชุมพร ตลอดเส้นทางระยะทาง 421 กิโลเมตร อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม รฟท.พร้อมเปิดเดินรถไฟทางคู่สายใต้ ตลอดเส้นทาง 421 กิโลเมตร จากนครปฐมถึงชุมพร ตั้งแต่ 12 สิงหาคมนี้ เร่งติดตั้งระบบอนัสัญญาณ คืบหน้า 61.3% คาดใช้งานได้เต็มระบบปี 2568 ลดระยะเวลาเดินทางให้ประชาชน เพิ่มประสิทธิภาพขนส่งทางรางนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ นายเอกรัฐ ศรีอรยันพงศ์หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยว่าในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 รฟท.พร้อมเปิดใช้งานรถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมถึงชุมพร แบบไร้รอยต่อ ได้ตลอดทั้งเส้นทางรวมระยะทาง 421 กิโลเมตร ตามนโยบายของนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมที่เร่งรัดให้รฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่และรถไฟสายใหม่ทั่วประเทศให้แล้วเสร็จตามแผนงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบการขนส่งทางรางให้เป็นระบบขนส่งหลักของประเทศและอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนตลอดเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าได้ทุกภูมิภาคนะครับท่านผู้ชมนายเอกรัฐกล่าวต่อว่าจากการตรวจสอบความพร้อมของโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงย่านสถานีนครปฐมถึงประแจสับหลีกระยะทาง 1 กิโลเมตรที่ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จผลการตรวจสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนการใช้ระบบทางสะดวกอิเล็กทรอนิกส์ในการเดินรถระหว่างที่มีการติดตั้งระบบอนัสัญญาณปัจจุบันมีความคืบหน้าร้อยละ 61.32% คาดว่าจะใช้งานได้เต็มระบบภายในปี 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางแก่ประชาชน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบการขนส่ง เส้นทางท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร และธุรกิจการขนส่งสินค้าอื่นได้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชม นายเอกรัฐกล่าวอีกว่า โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมถึงชุมพร นับเป็นเส้นทางสำคัญในการเชื่อมต่อการเดินทางลงสู่ภาคใต้ โดยมีการก่อสร้างทางรถไฟใหม่ขนาด 1 เมตร ขนานไปกับทางรถไฟเส้นเดิม เริ่มจากสถานีนครปฐม จังหวัดนครปฐม ผ่านจังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปยังสถานีชุมพร จังหวัดชุมพร พาดผ่านพื้นที่เศรษฐกิจและแหล่งท่องเที่ยวของภาคกลางตอนล่าง อาทิ ชะอำ หัวหิน และเป็นประตูเชื่อมโยงสู่ภาคใต้อีกด้วยนะครับ รูปแบบโครงสร้างส่วนใหญ่เป็นคันทางระดับดิน และทางรถไฟยกระดับช่วงผ่านตัวเมือง มีจุดแลนด์มาร์คก่อสร้างที่สำคัญพิเศษ 2 แห่งคือ สถานีหัวหินแห่งใหม่ สถานียกระดับมี 3 ชั้น ซึ่งมีความสวยงามสอดคล้องกับรูปแบบสถาปัตยกรรมของสถานีหัวหินเดิม และยังมีสะพานรถไฟแบบคานขึงแห่งแรกของประเทศไทย ที่ใช้เทคนิคการก่อสร้างสมัยใหม่ หลีกเลี่ยงการก่อสร้างเสาในแม่น้ำแม่กลอง ทำให้มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ พร้อมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดราชบุรีอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม นายเอกรัฐกล่าวด้วยว่า นอกจากการพัฒนาเส้นทางรถไฟสายใต้แล้ว รฟท.ยังอยู่ระหว่างดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟสายใหม่อีก 2 เส้นทาง ได้แก่ ช่วงเด่นชัยถึงเชียงรายถึงเชียงของ และช่วงบ้านไผ่ถึงมุกดาหารถึงนครพนม ซึ่งขณะนี้มีความก้าวหน้าการก่อสร้างดังนี้นะครับ 1. โครงการก่อสร้างรถไฟสายใหม่ ช่วงเด่นชัย เชียงราย เชียงของ สัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัยถึงงาว ระยะทาง 103 กิโลเมตร ก้าวหน้าแล้ว 12.038% สัญญาที่ 2 ช่วงงาวถึงเชียงราย ระยะทาง 132 กิโลเมตร ก้าวหน้าแล้ว 15.055% และสัญญาที่ 3 ช่วงเชียงรายถึงเชียงของ ระยะทาง 87 กิโลเมตร ก้าวหน้าแล้ว 11.507% 2. โครงการรถไฟสายใหม่ บ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร และนครพนม สัญญาที่ 1 ช่วงบ้านไผ่ถึงหนองพอก ระยะทาง 180 กิโลเมตร ความก้าวหน้าแล้วเสร็จ 9.512% สัญญาที่ 2 ช่วงหนองพอกถึงสะพานมิตรภาพ 3 ระยะทาง 175 กิโลเมตร ความก้าวหน้าแล้ว 0.184% นะครับ ขณะเดียวกันยังมีโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 เพิ่มเติมอีก 7 เส้นทาง ได้แก่ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย อยู่ระหว่างจัดเตรียมเอกสารประกวดราคา ส่วนช่วงปากน้ำโพถึงเด่นชัย ช่วงชุมทางถนนจิระถึงอุบลราชธานี ช่วงชุมพรถึงสุราษฎร์ธานี ช่วงสุราษฎร์ธานีถึงชุมทางหาดใหญ่ถึงสงขลา และช่วงชุมทางหาดใหญ่ถึงปะดังเบซา อยู่ในขั้นตอนเตรียมการจัดทำข้อมูล เพื่อรอเสนออนุมัติโครงการ ส่วนโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงเด่นชัยถึงเชียงใหม่ ได้มีการจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ รวมถึงกำลังศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม EIA นะครับท่านผู้ชม นายเอกรัฐกล่าวอีกว่า เมื่อการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน 7 เส้นทาง และเส้นทางสายใหม่ 2 เส้นทางแล้วเสร็จ จะทำให้รฟท.การรถไฟแห่งประเทศไทย มีรถไฟทางคู่ครอบคลุมการเดินทางมากกว่า 50 จังหวัดทั่วประเทศ มีเส้นทางคู่รวมกันมากกว่า 2,370 กิโลเมตร ภายในปี 2572 นะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มสัดส่วนทางคู่ทั่วประเทศมากถึง 10 เท่า หรือคิดเป็น 65% ของระยะทางรวมทั้งหมด มากกว่าเดิมที่มีทางคู่เพียง 6% สามารถรองรับปริมาณการขนส่งสินค้า และการขนส่ง อีกทั้งช่วยร่นระยะเวลาการเดินทางได้ 1 ถึง 1.50 ชั่วโมง สามารถถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องรอเสียเวลาในการรอหลีกขบวนรถอื่น ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งด้านโลจิสติกส์ได้มหาศาล อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความปลอดภัย ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดทางเสมอระดับรถไฟรถยนต์นะครับท่านผู้ชม ที่สำคัญ โครงการรถไฟทางคู่ยังช่วยสร้างการเติบโตของประเทศได้อีกหลายมิติ สามารถกระจายโอกาสทางสังคม เพิ่มการเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจสู่ภูมิภาค ในทั้งพื้นที่ชนบท เมือง ตลอดจนเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเข้าด้วยกันได้อย่างไร้รอยต่อ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.มั่นใจว่า โครงการพัฒนารถไฟทางคู่ครั้งนี้ จะมีส่วนช่วยสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของประเทศไทย ยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย และพลิกโฉมระบบคมนาคมขนส่งของประเทศ ให้กลายเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมของภูมิภาคอาเซียนได้อย่างแท้จริงนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโครงการรถไฟทางคู่ของประเทศไทยและรถไฟเส้นทางสายใหม่ของประเทศไทยนะครับ ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในปัจจุบัน และที่จะกำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับ และอยู่ในช่วงการศึกษาเพิ่มเติมกับอีกหลายเส้นทางนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ก็ขอให้กดติดตามให้ช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ